สวัสดีครับ เจอเกษมอีกแล้วครับที่อีซูซุอึ้งวันไตสาขานครปฐมนะครับ ก็ เดือนนี้คลิปที่แล้วบอกไปว่าเดือนนี้จะมีรถแต่งสวยๆเนี่ยสำหรับช่องของเสมอีซูเนี่ยอีกประมาณ 4-5 คันนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับที่สวยในระดับหนึ่งเลยนะฮะสวยในระดับหนึ่งเลยเป็นลูกค้าเนี่ย ต้องบอกก่อนคันนี้เป็น FC ของช่องเสมอีซูนะครับที่สมุทรปราการ พี่อ๋องนะครับพี่อ๋องดูคลิปของเสมเขาเรียกไงว่าเกือบจะทุกคลิป บอกเลยตอนที่มาจองที่โชว์รูมนะฮะคุยกันพี่อ๋องบอกว่าดูเกือบทุกคลิปเลยดูจนจำได้แล้วก็มีคันหนึ่งที่เป็น pattern ที่พี่อ๋องอยากจะแต่ง อยากจะแต่งแบบคันนั้นนะฮะก็จะเป็นคันไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรถพี่อ๋องกันว่าแต่งยังไงนะครับ ว่าแต่งยังไงนะ คันนี้ พี่อ๋องเลือกเป็น ตัว4ประตูนะครับ ตัวเตี้ยนะครับตัวเกรด LDA เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ 829,000 บาทสำหรับสีขาวนะครับ ก็ราคานี้ยังไม่รวมแต่งนะครับถ้าแต่งก็จะมีการบวกอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปนะฮะ 829,000 บาทนะฮะ ก็มีการใส่อุปกรณ์อะไรบ้างครับนะฮะ ตามสั่งครับแต่งให้ตามสั่งพี่อ๋องอยากได้แบบนี้ผมก็จัดให้แบบนี้นะฮะก็เปลี่ยนหน้าครับจากหน้าเดิม ก็ยกหน้า mu-X มาใส่เลยนะฮะ mu-X ปี 2023 ครับ ก็จะได้ชุดไฟหน้านะครับชุดกระจังหน้าแบบปี 2023 นะฮะแล้วก็ได้ชุดไฟตัดหมอก LED ครับทั้งชุดนะครับ เสริมหล่อเข้าไปอีกด้วยนี่ครับ ฝาคาร์บอนมอนซ่านะครับ ได้หน้าหล่อแบบ mu-X แล้วนะครับ ใส่ฝามอนซ่ามันจะลงตัวคู่กันครับเพิ่มความดุให้กับตัวหน้าชุดนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่นะประมาณ90% เลยดีกว่าครับสำหรับเวลาใส่หน้า mu-X เนี่ยจะต้องมีฝาคาร์บอนด้วยนะฮะมันจะเป็นเซตคู่กันนะฮะผมว่าใส่แล้วมันลงตัวดีกว่าเปลี่ยนหน้าเฉยๆนะฮะถ้าเปลี่ยนหน้าเฉยๆเนี่ยมันยังดู clean ไปหน่อยถ้าเป็นฝาคาร์บอนลงตัวเลยครับสำหรับชุดหน้า mu-X นะ ฮะคันนี้ก็เหมือนเดิมครับจดเปลี่ยนสีลงเล่มให้เลยครับได้สำเนารถเนี่ย ก็ลงจดเป็นขาวดำให้ สำหรับคันนี้นะครับ ไม่ใช่สำหรับคันนี้สิทุกๆคันนะทุกๆคันที่ซื้อกับช่องเสมอีซูนะครับ ส่วนล้อและยางนะฮะ ล้อไม่เท่าไหร่ครับแต่ยางผมเรียกว่าเป็นของหายากสำหรับโซนโชว์รูมผมเลยครับหายากมากนะฮะล้อตัวนี้เป็นล้อ N5 RS นะครับเป็นล้อเบาของ MK นะฮะ MK หนุ่มเม้งการยางนะฮะ ก็เป็นล้อเบาขนาด9ครึ่ง10ครึ่งนะฮะล้อ5รูรองอะแดปเตอร์นะครับรองอะแดปเตอร์ประมาณ 0.8 มิล นะฮะ9ครึ่ง10ครึ่งยางหน้าเนี่ย3ยางหน้า265ครับผม265 35 18นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยางบางมาก นะฮะ เพราะไซส์นี้โซนนี้นะฮะโซนใกล้ๆโชว์รูมผมเนี่ยสำหรับร้านแม็กร้านยางเนี่ยหายากมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น265 40แต่ว่าผมก็หาให้พี่อ๋องจนได้นะสำหรับเซตนี้นะเพราะพี่อ๋องอยากได้สเต็ปนี้เลยไม่อยากให้มันผิดสเปค ผมก็จัด265 35ให้แล้วก็ข้างหลังเป็น315 30 18ให้ครับ315 30 18บางสุดแล้ว ไซส์นี้นะผมว่าบางสุดแล้ว นะครับข้างหลังออฟก็จะลึกกว่าครับผม ความล้นของล้อไม่ต้องพูดถึงครับ ทรงนี้ต้องบอกเลยว่าจ่าชอบครับ จ่าชอบ ถ้าขับบ่อยๆอาจจะท้อครับโดนปรับจนท้อ แต่ถ้านานๆขับทีก็ไม่มีปัญหาครับนานๆเจอตำรวจทีก็ยังพอรับได้นะฮะ ไซส์นี้ครับทรงของคันนี้ก็อยู่ที่265เอ้ยโทษทีครับ จะพูดถึงยางอีกแล้ว ทรงคันนี้ก็หน้า2นิ้วนะครับ หลังเนี่ย5นิ้วครับผม หน้า2หลัง5ข้างหลังก็กล่อง3โหลด2ครับตามสเต็ปเลยนะฮะ ก็ทรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากครับสวยมากทรงมาตรฐานขับได้ครับไม่ลำบากมากนะครับ ด้วยยางบางแต่ว่ายางไซส์นี้ก็นิดนึงครับความกระด้างก็จะนิดนึง นะแต่ถ้ายางหนาขึ้นมาอีกหน่อยก็จะช่วยได้นะครับ เพิ่มเติมด้านหลังครับของพี่อ๋องก็ถอดกันชนออกครับไม่เอาอยู่แล้วนะ กันชนไม่เอาครับแล้วก็ พร้อมด้วยงานหุ้มครับฝาท้ายงานหุ้มคาร์บอน นะครับใช้งานได้จริงครับนะฮะสำหรับตัวนี้นะลาย2มอนซ่าครับแล้วก็แก๊ปหลังลาย2มอนซ่าเหมือนกัน นะฮะ เป็นเซตลาย2ครับทั้งคัน แล้วก็พิเศษครับสำหรับ ตัวท้ายกระบะนะฮะ พี่อ๋องขอนะฮะตรงนี้นอกเหนือจากโปรปกติผมจะเซตโปรให้เรียบร้อยเลยสำหรับแต่ละคันนะแต่คันนี้พี่อ๋องขอเพิ่มเป็นตัวล็อกฝาท้ายนะครับ ผมก็พิเศษให้สำหรับแฟนช่องของเสมอีซูซุนะ ฮะกดล็อกครับ ล็อกนะ กดล็อกครับ นี่ฮะ นี่นะครับล็อกฝาท้ายออปชั่น1,000 กว่าบาท รักษาไฟท้ายราคาประมาณเกือบหมื่นได้ครับผม นะฮะ คันนี้มีท่อเพิ่มเติมนะครับ ท่อเม้งซังหน้าเพลานะครับ เดี๋ยวลองหน่อยฮะลองฟังหน่อย ผมจะไม่เบิ้ลแล้วกันนะเพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เสียงก็จะหวานๆประมาณนี้ฮะในช่วงของรอบเดินเบานะ ก็จะเสียงหวานๆประมาณนี้ นะฮะหน้าเพลา ลั่นๆนิดนึงครับออโต้ก็ลั่นนะฮะใครบอกไม่ลั่น นะฮะ ภายในมีของเล่นเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวกล้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ ภายในก็เนี่ยครับตามที่กล้องแพนให้ดูครับก็จะมี Defi 6 ตัวครับ248 ST ตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายนะครับแล้วก็จอส้ม ZD นะครับอ่านค่า ได้ทั้งหมดนะฮะใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ตัววัดบูท ขนาด60 ปอนด์นะครับ อีกหนึ่งตัว เซตภายในก็ประมาณนี้ลองดูภายในของเกียร์ออโต้นิดนึงครับ จริงๆออโต้ของตัว LDA ตัวเตี้ยกับตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็คือออปชั่นเหมือนกันทั้งหมดต่างกันที่เกียร์เฉยๆนะฮะ สำหรับตัว LDA นะครับ LDA มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาครับต่างกันที่เกียร์นะสำหรับรุ่นนี้ นะฮะเดี๋ยวมาหน้ารถเลยครับ คันนี้ทรงสวยครับยางบางสายถ่างนะครับ ใครที่ชอบถ่างก็ สเต็ปนี้โดนใจแน่นอนครับผม ใครที่ชอบหุบก็ค่อยว่ากันอีกทีนะมีทั้งถ่างทั้งหุบนะ ฮะก็สายหุบก็จะมีนะฮะสำหรับเดือนนี้นะไม่ใช่เดือนนี้สิก็เอาไปทำน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะได้เห็น ก็มุดซุ้มกันไปเลยฮะ อีกคันหนึ่งนะ ก็สเต็ปนี้นะฮะสเต็ปแปลงหน้านะครับ หน้า mu-x นะครับเซตคาร์บอนทั้งคันนะฮะ Defi วัดบูทแล้วก็ท่อ จบสวยๆครับคันนี้ไม่แรงมากนะสเต็ปนี้สเต็ปใช้งานผมแนะนำครับ สวยๆนะ ส่วนล้อใครชอบถ่างไม่ถ่างว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าชอบถ่างสเต็ปนี้โอเคแต่ถ้าชอบหุบเรามาคุยกันครับไม่อยากโดนตำรวจจับมาคุยกันได้ว่า เราจะใส่เซตไหนล้อสเต็ปไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคันนี้เป็นแค่เพียงคันที่2ของเดือนนี้ครับยังมีอีก 4-5 คันนะฮะถ้ารถมาทันก็อาจจะมีถึง5คันที่เราจะได้ชมกันในช่องของเสมอีซูซุนะครับ มีรถสวยๆให้ชมตลอดแน่นอนครับสำหรับช่องนี้นะเพราะว่าช่องนี้เน้นแต่งรถสวยจริงๆ นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะฮะจากแต่งสเต็ปไหนนะฮะเราก็ยังเน้นแต่งตามใจคันนี้ก็ตามใจลูกค้าเหมือนเดิมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเสมบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะก็ลูกค้าบอกมาเลยว่าอยากได้แบบไหนเราก็แต่งให้แบบนั้นครับผม ก็คลิปหน้าก็ไม่นานแน่นอนครับเร็วๆนี้นะฮะเร็วๆนี้ก็จะมีรถสวยๆนะอีก 4-5 คันที่เหลือก็รอชมกันไปเรื่อยๆนะครับช่องนี้ถูกใจแบบไหน ถูกใจ แบบไหนนะฮะแบบที่เราต้องการอยากแต่งแบบไหนนะฮะทักเข้ามาคุยกันได้ครับที่ช่องทางการติดต่อที่ใต้คลิปนี้นะฮะทุกๆคลิปนะครับก็จะมีเบอร์โทร LINE แล้วก็ ช่องทางเพจนะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ช่องทางนั้นได้เลยครับผมหรือว่าจะแอบเข้ามาติดตามเพจเราก่อนก็ได้ครับเพจเป็นเพจคู่นะฮะเข้ามาถ้าเจอแต่ผู้หญิงไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเป็นเพจของแฟนเสมนะฮะคู่กับเสมอีซูซุนะครับซึ่งเป็นตากล้องของเสมนี่เองฮะ ก็คือเจ้าของเพจนะโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ